สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทดลอง ทดลอง เออเอาไข่ยูนิคอร์นไปขว้างนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับจะเป็นยังไง นี่คือผลงานนี่คือไข่นะครับ
ไข่ยูนิคอร์น
นี่คือไข่นะครับ ไข่ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
ผลงานผม
อาไข่ยูนิคอร์นแล้ว
หนึ่งสอง
โอ้ ตอนนี้
เมื่อเมื่อกี้เป็นการถ่ายรูปนะครับ นี่คุณเจมส์ถ่ายกำลัง ถ่าย
ยูนิคอร์นสวย
เป็นไข่ที่ไม่เหมือนใครนะครับ คอนเซปต์คือ เป็นไข่ไข่จากไข่จาก เอ่อโลกที่สามโลกแห่งอนาคตครับโลก
ไอ้เหี้ยโคราชนึกว่าบอล
เป็นแห่งโลกจินตนาการ
มาแล้ว
เป็นกะเป็นโครงโครงงานของวิทยาศาสตร์ใน ในการขว้างไข่นะครับ
อ่า
เราจะไปโยนโยนจากชั้น ชั้นชั้น ชั้นชั้น
ตรงนั้นได้ปะไหน
ชั้นสอง
ตรงนั้นได้ปะ
ไปด่านฟ้าได้หรือเปล่า
ไม่ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้แล้ว ตรงนู้นได้น็อตนั่นสูงสูงนะได้ปะเฮ้ยเจมส์
ขึ้นได้เปล่า แต่ตรงเนี้ยขึ้นได้ป่ะ
ดูลมนะดูลม
แต่ตรงนู้นขึ้นได้เปล่า
ได้ได้
เออ
ปลาใส่หมาห่านี่ได้ป่ะ
ได้ ตึกตึกนู้นได้ปะ
มาได้
อย่าอย่า
เราถ่ายวิดีโอแบบเต๋าด้วย
พูด
เราก็อยากดูเหมือนกัน
หมาตัวนี้ดุมากนะครับ ระวังด้วย
โอ้
เฮ้ย
มันขู่
เดี๋ยว
ฮะ
มันจะกัดเรา
โคล่าออกมาทำไม
เคยดูเปล่าบอลเกนกิ
ยายเนาะ
กลับเข้าไป
เอ้ย รายละเอียดไข่นี่นั่งทำประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ข้างในเป็นไข่กับ ไข่ที่ห่อด้วย
เราไปฟังไอ้เต่าพูดเราเราไปทดสอบกัน
เอ่อ อะไรวะเขาเรียกว่าใยแก้วสองชั้น แล้วก็ ชั้นต่อมาก็เป็นหนังสือพิมพ์ฝอยแล้วชั้นต่อมาก็เป็นเนี่ยครับ อันนี้แหละ
มึงบ่นอะไรครับเต่า
ถ่ายวิดีโออยู่ แล้วนี่ข้างนอกนี้ก็หุ้มด้วย
อย่าเลียนแบบเต่า
ใยแก้วที่เจมส์เสนอมาครับ เยี่ยมมาก เป็นผลงานที่สวยมาก ไข่ยูนิคอร์น
เราจะไปไหนกัน
เนี่ยเอาขึ้นตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ตึกนู้นได้ปะ
ขึ้นตรงนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
อยากสูงๆเลยอะ
เนี่ยตรงเนี้ย ได้ปะ
ได้
ไม่เอาอ่ะ
เอาแล้วจะขึ้นตรงไหน
ตึกนั้นได้เปล่า
ตึกนู้นเนี่ย ตึกล้าง
เข้าไปยังไงอ่ะ
เดินเข้าไป
เดินเข้าไป <laughs> เป็นคำตอบที่ง่ายมาก
เข้าไป หนึ่งชั้นนะเว้ย
มึงพูดไม่ถามไม่คิดเลย
<laughs> ตอนนี้กำลังเดินไปนะครับ ไปทดลองงานกัน อืมหมาน่ารัก เนี่ยน็อตสามชั้นเนี่ย เทียบสี่ชั้นได้
ไม่ขึ้นไปยังไงล่ะ
เข้าได้ปะ
ขอเขาดิ
เจมส์
ลองขอเขาดิเจ
จะไปตึกไหนเนี่ย ไปตึกไหน ไปตึกไหน
ล้างไง
ตึกร้างที่ไหน
นู่น
มาลองดู กี่ชั้น
ล้างไหนวะ ล้างไง
กี่ชั้น
ไม่รู้
ตรงโรงเรียนอะนะ
เออปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ได้
อะไรตึกร้างไง
เออ สี่ชั้นพอดีเลย
บ้าใครจะไปเดินบ้าไปอืม
เอาเหรอ ทำไมไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาไง
แล้วตึกไหน
ตึกใกล้ๆนี่ไง
กี่ชั้น
ขวามืดมาเลย
ฟ้ามืดฟ้ามัว แต่ยังไงก็ต้องทดลองไข่ยูนิคอร์นนะครับ คิดได้ไงไม่รู้ชื่อนี้
คุณถ่ายทำห่าอะไรกันเนี่ย
เอาแล้ว
เบื้องหลังไง Behind the Scene
เออ ก่อนที่แบบเป็นแน่นั่นเราก็ต้องถ่ายเนาะครับ
ใช่ แต่เราก็มาตัดต่อกับวันจริง
ใช่ โหเฟี้ยวเลย
รถมาพวกมึงอยากตายใช่ปะ
อ้าวไหนตึกร้างหายไปไหนอ่ะ
ไหนตึกร้างไหน
ในตึกหลังอ่ะ
เนี่ยตึกเนี้ย
มีคนอยู่มั้งใช่ป่ะ
มึงปีนไปด่านฟ้าแล้วลง แล้วปล่อยลงมา
ล้างป่ะนะไม่ไม่ล้างนี่
ไหนอ่ะ
รถมารถมา
เฮ้ยมานี่รถมา
เฮ้ยผมปีนเข้าไปด้วยได้ไหม
เฮ้ยแล้วทำไมไม่เตือนกูเอาบัตรเซเว่นมา
เฮ้ยตึกนี้นี่ไงใช่ป่ะ
มาทำไม
ห้องเช่าเนี่ยตึกเช่าเนี่ย
มึงจะขึ้นไปไงล่ะ
ฮะเนี่ยคือจากชั้นเนี่ย
บอกพี่เขาลองขอขึ้นได้ป่ะ
อยากไปจะไปตึกนี้นะครับแต่ไม่รู้ไปได้เปล่าเดี๋ยวลองขอดูก่อน มีกี่ชั้นนะ
เนี่ยว่าตึกชมพูเนี่ยนะ
อืมตึกชมพูกี่ชั้นสี่ชั้นพอดีแหละ
พี่เขาปิดเป็นบันไดเลยนะเว้ยต้องคุยกับพี่คนนั้นอะ
เออ ที่ไหน
เต๋าอธิบายพี่เขาดิ ขอขอมาทำ
เดี๋ยวขอ ขอเดี๋ยวเดี๋ยวไปขออนุญาตสักครู่นะครับ
บททดสอบ
ตอนนี้ ตอนตอนนี้ก็ขออนุญาตได้นะครับอยู่ระหว่างเจมส์กำลังขึ้นไป
ใส่กางเกงในเปียก
<laughs> รอ ตอนนี้ระหว่างรอขึ้นไป ชั้นสี่นะครับ
เหี้ยโยนใส่หัวกูนะ
นอนเล็งเป้าดิ ใช่อะไรเล็งวะ อ่ะ เจมส์ใช้ตรงไหนส่วนไหนส่วนก้นใช่ไหม
อย่าให้ลงตรงไอ้นี่นะ
อย่าให้โดนรถนะ ก้นเอาก้นก้น เอาก้นลงมา
โอ้ ส่วนก้น
มานั่นนั่นมันหัว
หัว
เอา มาทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย เดี๋ยวมันติดหลังคา โอเคป่ะ
มันจะโดนรถป่ะ
ก็โยนอย่างเงี้ยไปข้างหน้าอย่าโยน โยนโยนมาอย่างเงี้ยผลักไปข้างหน้าเออ ห้า สี่สามสองหนึ่ง
แตกเปล่า
ใครแงะ
มึงอย่างเงี้ยมึงสต็อปก่อน
กูไม่สต็อปกูจะถ่ายต่อ
ให้กูถ่ายให้มึงแงะ
ระวังนี่ติดนะติดนี่
กูพักอยู่
เอาพักทำไมอ่ะ
ทำต่อ